เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเค ไปฝั่งที่ 1.2 นะ ข้อ 1 โจทย์ถามว่า จงหาว่าจุดปลายส่วนโค้งของวงกลม 1 หน่วยที่ยาวเซตอาหน่วย จะอยู่ในจตุภาคใดเมื่อกำหนดให้ โอเค ดูข้อแรกเลย เขาบอกว่า sec เซตอาและ cosec เซตอาเป็นจำนวนจริงบวกทั้งคู่ โอเค ทีนี้เรารู้กันว่า sec เซตอาคือส่วนกลับของ cos ใช่เปล่า ก็เขียนไว้ 1 ส่วน cos เซตอา cosec เซตอาคือส่วนกลับของ sin แล้วก็เขียนไว้ 1 ส่วน sin เซตอาเนอะทีนี้เขาบอกว่าเป็นจำนวนจริงบวกใช่เปล่า บวกนะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าไอเนี่ยต้องเป็นค่าบวก ไอเนี่ยต้องเป็นค่าบวก เพราะฉะนั้นปฏิเสธไม่ได้เลยว่าไอตัว cos เซตอากับไอตัว sin เซตอาเนี่ยต้องมีค่าเป็นบวกใช่เปล่า เพราะว่าส่วนกลับของมันก็บวกยังไงก็ต้องเป็นค่าบวกแน่ๆ ทีนี้ จตุภาคไหนนะ ที่มันทำให้ทั้ง sin เซตอาและ cos เซตอาเป็นบวก ก็แบ่ง quadrant ให้ดูง่ายๆ quadrant ที่ 1 quadrant ที่ 2 quadrant ที่ 3 แล้วก็ quadrant ที่ 4 ก็อย่างที่เราจำกันมาเนอะอันนี้ก็เป็นบวกบวก อันนี้ก็เป็นลบบวก อันนี้ก็เป็นลบลบ อันนี้ก็เป็นบวกลบ ใช่เปล่า โดยที่เราเรียงเป็นอย่างนี้นะ cos sin นะ cos คือ x sin คือ y นะ เพราะฉะนั้นชัดเลย quadrant อะไรเป็นบวก quadrant ที่ 1 ใช่เปล่า ตอบแล้ว เพราะฉะนั้นข้อแรกตอบ quadrant ที่ 1 นะ โอเค ต่อมา มาดูข้อ 1.2 กันต่อ โอเค ข้อ 1.2 ให้แทนเซตอาเป็นจำนวนจริงบวก และ cos เซตอาเป็นจำนวนจริงลบ โอเค ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนเลยว่าแทนเซตอาเนี่ย จริงๆแล้วมันคือ sin เซตอาส่วน cos เซตอาใช่เปล่า ทีนี้เขาบอกให้ cos เซตอาเป็นลบ อันนี้โจทย์กำหนดมาตรงๆเลย cos เซตอาเป็นลบเนอะโอเค เพราะฉะนั้นอะไรก็ไม่รู้ส่วนลบ แล้วต้องได้บวก เพราะฉะนั้น ไซน์ต้องเป็น ลบเท่านั้น เพราะว่าถ้าเราแทนเป็นบวก บวกส่วนลบก็ได้ลบ ใช่เปล่า ถ้าลบส่วนลบลบมันตัดกันไปไง ก็ได้บวก โอเค ได้คำตอบแล้ว เพราะฉะนั้น ไซน์เซตาต้องเป็นลบ อ่ะ แล้วพอไปเจอกับ cos เซตาที่เป็นลบอีก อ่ะ จบแล้ว ลบลบ อ่ะ quadrant อะไร ดูเลย ลบลบ quadrant 3นะครับผม ตอบแล้ว ข้อ 1.2 ตอบ quadrant ที่ 3 นั่นเอง แค่นี้เลยครับ ง่ายๆ โอเค เรามาดูกันต่อที่ข้อ 1.3 โอเค โจทย์บอกว่า ให้ sin เซตาเป็นจำนวนจริงบวก และ tan เซตาเป็นจำนวนจริงลบ โอเค sin เซตาเป็นบวก อันนี้เขาก็บอกมาตรงๆเลย sin เซตาเป็นบวก ทีนี้ tan เซตาเรารู้อยู่แล้วเป็น sin เซตาหารด้วย cos เซตาบอกว่าเป็นจำนวนจริงลบใช่ไหมครับ อ่ะ ลบ อ่ะ ทีนี้เขาบอก sin เป็นบวก อ่ะ ส่วนอะไรก็ไม่รู้ ได้ลบ ชัดเลย เป็นบวกไม่ได้แน่ๆ ถ้าเป็นบวกก็คือยังได้บวกเช่นเดิม เพราะฉะนั้นไอตัว cos เซตาเนี่ยต้องมีค่าเป็นลบใช่ไหมครับ ได้แล้ว cos เซตาเป็นลบ ส่วน sin เซตาก็ดึงลงมา sin เซตาเป็นบวกใช่ไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นอ่ะ quadrant อะไรที่ให้ค่า sin เซตาเป็นบวก cos แล้วก็ cos เป็นลบ อ่ะแล้วก็มาดูซิ quadrant ที่2ใช่ไหมอ่ะ cos เป็นลบ sin เป็นบวก อย่าสลับกันนะ cos ดูค่า x นะ sin ดูค่า y นะ cos เป็นลบ sin เป็นบวก อ่ะ quadrant 2เนอะโอเค ตอบได้แล้วว่า อันนี้เป็น quadrant ที่2หรือจตุภาคที่2นั่นเอง โอเค ต่อมาเรามาดูกันข้อ 1.4 กันนะ โอเค ข้อนี้บอกว่า cos เซตาและ tan เซตาเป็นจำนวนจริงลบทั้งคู่ ลบทั้งคู่เลย แสดงว่าอันนี้ cos เซตาเราได้แล้ว เป็น cos เซตาเป็นลบ ส่วน tan เซตาเราต้องมาแปลงกันหน่อย sin เซตาส่วน cos เซตาเท่ากับลบ อ่ะ แล้วเรารู้แล้วว่า cos เซตาเนี่ยเป็นลบใช่ป่ะครับ เราก็ใส่เลย อ่ะ อะไรก็ไม่รู้ เป็นลบหรือบวกไม่รู้ ส่วนลบ ได้ลบ ถ้าสมมติไอ้ question mark อันเนี้ยเป็นลบ ลบส่วนลบแน่นอนว่าได้บวกขัดแย้งครับ เพราะฉะนั้นเซตาต้องเป็นบวกนะครับ อ่ะ เราก็รู้แล้วว่า sin เซตามีค่าเป็นบวกเนอะ อ่ะ แล้วก็ cos เซต r ดึงลงมา มีค่าเป็นลบ ฟึบ เนอะ อ่ะ มาดูกันสิว่า quadrant อะไร cos เป็นลบ sin เป็นบวก quadrant ที่ 2 นะครับผม ตอบแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ quadrant ที่ 2 นั่นเองครับผม หรือจตุภาคที่ 2 โอเค ต่อมาข้อย่อยที่ 5 1.5 เขาบอกว่า อ่ะ ให้ cot เซต r เป็นจำนวนจริงลบ แล้วก็ sec เซต r เป็นจำนวนจริงบวก อ่ะ ยากขึ้นหน่อย cot เซต r คือ ส่วนกลับของ tan ใช่ไหมครับ ก็ได้ตัวนี้มา และ tan เซต r เนี่ย มันก็คือ sin ส่วน cos อีก อ่ะ พี่ก็เขียนละเอียดละเอียดให้ดูก่อนนะ1ส่วน sin เซต r ส่วน cos เซต r ใช่ไหมครับ อ่ะ แล้วนี่มันเป็นเศษส่วนซ้อนอยู่ แล้วก็นี่เลย เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน เนอะ ก็จะได้ออกมาเป็น cos เซต r ส่วน sin เซต r นั่นเอง อ่ะ อันนี้ก็จะเท่ากับ cot เซต r เนอะ แล้วเขาบอกว่าไอเนี่ยเป็นลบ แล้วทีนี้ sec เซต r เป็นบวก อ่ะ sec เซต r ง่ายๆ คือส่วนกลับของ cos ใช่ไหมครับ เขาให้เป็นบวก อ่ะ ชัดเลย แสดงว่า cos เซต r เนี่ยเป็นบวกชัวร์ๆโอเค ได้แล้ว ทีนี้เราก็มาเทียบกันที่ cot ดีกว่า อ่ะ อันนี้ใช่ไหม cos เราได้มาเป็นบวก บวกส่วนอะไรก็ไม่รู้ ได้ลบเฉย ทีนี้เราต้องหาแล้วไอ sin เซต r เนี่ยเป็นอะไร บวกส่วนอะไรได้ลบ ถ้าบวกส่วนบวก โอ้ บวกแน่ๆ เพราะฉะนั้นไอ้ question mark เนี่ยต้องเป็นลบ เพราะฉะนั้น sin เซต r ต้องมีค่าเป็นลบ แล้วก็cos เซต r มีค่าเป็นบวกเนอะ โอเค มาดูกันซิว่ามันตรง quadrant อะไร อ่ะ cos เป็นบวก sin เป็นลบ quadrant ที่ 4 ใช่ไหมครับ จบแล้ว ตอบแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ quadrant ที่ 4 นั่นเองครับผม หรือจตุภาคที่ 4 ครับผม โอเค สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือต้องรู้ว่าไอ cot เนี่ยเป็นส่วนกลับของอะไร sec เนี่ยเป็นส่วนกลับของอะไร cosec เป็นส่วนกลับของอะไร ส่วนตัวพี่ท่องเป็นอ่ะ sin cos tan cosec sec cot เพราะว่ามันจะเรียงเลย sin ก็คู่กับ cosec อย่างเงี้ย cosec ก็คือส่วนกลับของ sin ครับ อ่ะ cos ก็คู่กับ sec อย่างเงี้ย sec ก็เป็นส่วนกลับของ cos แล้วก็ tan คู่กับ cot เพราะว่า cot เป็นส่วนกลับของ tan ประมาณนี้ครับ ก็จะได้จำได้ง่ายๆหน่อย แล้วก็ tan คือ sin ส่วน cos นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ง่วงก็พักก่อนได้นะคะ พร้อมเมื่อไหร่ก็ดูคลิปความรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา